สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับมิสเตอร์ทีกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาเยี่ยม เอช ซี Group คราวที่แล้วเรามาเราคุยถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะคราวแล้ว
ก็เกี่ยวกับอุปกรณ์ เอฟ ไอ เอ
เอฟ ไอ เอ
นะครับ
แต่เรากลับมาเทปนี้เราจะไม่คุยถึงอุปกรณ์ เอฟ ไอ เอ แล้ว แต่วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าอย่างหนึ่งที่ทาง เอช ซี Group เป็นตัวแทนจำหน่าย แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
ใช่ครับ
สินค้าที่ผมพูดถึงนี้คือนี่ครับ โอ เอส ครับ โอ เอส นี่มีสินค้าอะไรบ้างครับตอนนี้ที่ทาง เอช ซี Group เอามาจำหน่าย
ก็ โอ เอส Eagle เนี่ยคือเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าคนไทยเนี่ยคุ้นหูกับชื่อนี้มานานมากนะครับ ก็คือคุ้นหูมาจาก โอ เอส Eagle มันคืออุปกรณ์ระบบส่งกำลังอย่างหนึ่งนั่นก็คือคลัตช์นะครับ
ส่งกำลัง
ซึ่งจะจะมีในรูปแบบของทั้งเป็น single plate และ twin plate หรือจะเป็นแบบ triple plate ก็มี
Single plate หมายความว่าหนึ่งแผ่น
ใช่ครับ เป็นผ้าคลัตช์หนึ่งแผ่น
Twin plate ก็สองแผ่น
twin ใช่ครับ
triple plate ก็สามแผ่น
ก็สามแผ่น ทีนี้
แล้วสี่แผ่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จะ สี่สี่แผ่นก็ก็ก็เป็นก็เป็นสี่แผ่นเหมือนกัน คือเป็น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 
อ๋อไม่ใช่
four disc เหมือนกันนะครับ
อ๋อโอเค
อ่าก็สี่แผ่นเนี่ยคือมันพูดถึงรถระดับพันม้า up
พันมา up ใช่
ประมาณนั้น
แล้วทาง เอช ซี Group เนี่ย เป็นตัวแทนจำหน่ายทาง โอ เอส นี่มานานยังครับ
ก็ทางเราเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายเพียงเจ้าเดียวเพียงเพียงที่เดียวในประเทศไทยนะครับ
ประเทศไทย
เป็น dealer ใหญ่ในในย่านอาเซียนเลยก็ว่าได้
อ่าฮะ
เอ่อเป็นมาประมาณเกือบเกือบสิบปีแล้ว
สิบปี
ครับประมาณสิบสิบเกือบสิบ
แล้ว
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับลูกค้าในเมืองไทย
ลูกค้าในเมืองไทยดีครับ ลูกค้าในเมืองไทยให้การยอมรับ คลาส โอ เอส เนี่ยดีคือโอเคหนึ่งคือได้มันมาจากชื่อแหละ ที่ว่าอุ่นใจได้ว่าเฮ้ย โอ เอส มันมีคุณภาพนะครับใช้งานได้ได้ได้ผลจริงๆ
อ่าฮะ
สองคือเรื่องคุณภาพที่ โอ เอส ผลิตขึ้นมาเนี่ยคือทุกทุกอุปกรณ์ทุกตัว โอ เอส ญี่ปุ่นใส่ใจวิถีพิถันในการผลิตจริงๆนะครับ
อ่าฮะ
โอ เอส นี่คือจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรง
ใช่ครับ
แล้วส่วนการตลาดนี่ก็คือบ้านเรานี่มีเชียงกงมีร้านหลายเยอะแยะ โอ เอส ก็จะมีมือสองเข้ามานี่มีผลกระทบต่อทาง เอส ซี Group ไหม
ผลกระทบเหรอครับ ผลกระทบคือตรงนี้ต้องว่ากันด้วยเรื่องกลุ่มตลาด
อ่าฮะ
ที่จะใช้ Class โอ เอสนะครับ
เออ
คือโอเค Class โอ เอส เนี่ยถ้าเบิกใหม่แกะกล่องอย่างเราเนี่ย
อ่าฮะ
ราคาก็ก็ต้องแพงย่อมแพงกว่าของ Second Second Hand จากเชียงกงนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
แต่สิ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนคือคุณภาพ แล้วก็ สมรรถนะในการในการใช้คลัตช์เนี่ยมันต่างกัน
อ่าฮะ
คลัตช์ second hand มาจากมาจากเชียงกง ลักษณะโดยทั่วไปก็ก็โทรมตามตามสภาพ นะครับ แต่ส่วนของเรานี่คือใหม่ทุกชิ้นน็อตทุกตัวกิ้งหมดกิ๊กหมด
ก็คือเป็นของใหม่หมด
ใช่ครับ
แต่แต่ราคาค่อนข้างจะสูงกว่านิดหน่อย
ผ้าคลัตช์ก็อยู่เต็มเต็มอ่า
เยอะไหม
อะไรนะฮะ
ราคาค่อนข้างที่จะ
ใช่ครับ ราคาคือค่อนข้างจะห่างกันอ่าประมาณ เกือบร่วมๆเท่าตัว
แต่ก็
ก็คือด้วยของใหม่ใช้
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์คลัตช์ โอ เอส ทาง เอช ซี Group มีมี ตัวไหนบ้างที่มาจำหน่ายในบ้านเรา
ตอนนี้ตอนนี้ที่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 เรามีเนี่ย
อ่าฮะ
คือมีมีหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างเราสั่งหมด
ทุกรุ่นทุกทุกทุกรถทุกรุ่น
อ่าฮะ
นะครับ แต่หลักๆแล้วเอ่อหลักๆแล้วเนี่ยเรามี single plate แล้วก็ twin plate
อ๋อ
นะครับ มีฝาทั้งเป็น steel cover กับเป็นอลูมิเนียม cover
มันมันต่างกันยังไงอะ steel อลูมิเนียมเนี่ย
คือ เราสิ่งที่ต่างกันเนี่ยคืออย่างโอเคอย่าง single plate เนี่ยอันนี้คือตัวที่เป็น single plate นะครับ
ซิงเกิลเพจ
นะครับตัวนี้เป็น twin plate
อ๋อจะต่างกันที่
แต่ คือคือไม่ได้มองที่ต่างกันที่ cover
อ่าฮะ
ตัว single single plate เองก็จะมีไปมี cover เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน
มันนะอ่า
ซึ่งมันจะมีผลตรงที่น้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนักจะเบากว่าเป็น cover เหล็ก
อ่าฮะ
นะครับ
แล้ว ปัจจุบันเนี่ยลูกค้ากลุ่มลูกค้านิยมใส่ single plate หรือ twin plate กัน
อันนี้อันนี้อยู่ที่ความเหมาะสมของของรถเลย
อ่าฮะ
นะครับว่าว่ารถที่ของของลูกค้าเนี่ยทำมาใน step นี้แรงม้าเท่านี้เท่านี้เราก็สามารถจะบอกได้ว่าโอเคเหมาะกับคลัตช์
อ่าฮะ
single plate หรือเหมาะกับคลัตช์ twin twin plate
ยังไง single plate นี่รับได้กี่ร้อยม้า
single plate คลัตช์เป็นหนึ่งแผ่นของ โอ เอส นะครับถ้าเป็น single plate จะเคลมไว้ที่ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า
สองพันสิบแรงม้า
ใช่ครับ
ถ้าเริ่มสตาร์ทต่อไปเป็น twin plate นะ
ถ้า twin plate ก็ ก็คูณสองไปเลย
อ๋อคูณสองกันไปเลยเหรอ
ก็คูณสองไปเลย
อืม
นอกจากนอกจากจะเป็นจะเป็นรุ่นเอ่อ ที อาร์ Series เดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีนึงว่าว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างยังไง
อ่าฮะ
ซึ่งลักษณะของผ้าคลัตช์แต่ละแต่ละรุ่นเนี่ยเอ่อก็จะต่างกันอีก
อืม
คือ คุณภาพในการรองรับแรงม้าหรือแรงบิดอะไรมันก็จะต่างกันอีก
จะต่างกันอีก
ครับผม
แล้วอุปกรณ์ของ twin plate มันมีอะไรบ้างอธิบายให้ผมฟังหน่อยนะ
อ่าตัวนี้เป็นเป็นอะไหล่ของของ คลัตช์ twin plate นะครับ ซึ่ง มันจะประกอบไปด้วยตัวนี้คือ ตัวนี้คือเป็น pressure plate
ไม่เชื่อเพจ
นะครับเรียกเป็น pressure plate
มีมันมีหน้าที่อะไรอ่ะ
pressure plate เนี่ยคือเวลาเรากดเรากดมันอยู่รองจาก
อ๋อ
ชั้นหวี
เอาจากหวีอยู่ระหว่างแผ่นต่อแผ่น
ใช่ครับ ตัวนี้เนี่ย เหตุผลที่ โอ เอส มีเสียงนี่แหละคือต้นกำเนิดของเสียง
อ่า
โอ เอส
กรี๊ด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 
ใช่ครับ ตัวนี้แหละคือ
เสน่ห์ของโอเอสเลยนะมีเสียงกรี๊ดไง
<laughs> มันเป็นเอกลักษณ์จริงๆคือกำเนิดเสียงของมันก็คือมาจากแผ่น pressure plate ในในลักษณะที่เรากดคลัตช์เนี่ยคลัตช์มันจะจากออกจากกันทำให้ทำให้แผ่น pressure plate เนี่ยมันลอยตัว
อ่า
พอมันลอยตัวเนี่ยมันก็จะเกิดการสั่นเล็กน้อย
อ่าฮะ
มันก็จะเกิดการสั่นพอสั่นเนี่ยโลหะมันไปกระทบกับโลหะมันก็จะดังกิ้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 ง
อ่าฮะ
แต่ว่าบางบางบางยี่ห้อเนี่ยเสียงจะดังมาก
ดังมาก
คือคลัตช์ซิ่งเนี่ยสั่นเหมือนกันแต่จะอยู่ที่
อ่าฮะ
ของของเราของ โอ เอส หรือว่าของของ
พูดง่ายๆว่า
แต่ละยี่ห้อที่เสียงดังไม่เหมือนกัน
เสียงดังไม่เหมือนกัน
จะรู้เลย
จะรู้ครับ
โอเอส
จะดังน้อยหน่อย
จะดังน้อยหน่อยจะดังน้อยหน่อย เอ่อต่อมาเนี่ยก็จะเป็นชั้นของผ้าคลัตช์แล้ว
อืม
นะครับพอพอหลุดจาก pressure plate มาก็จะเป็นผ้าคลัตช์
อืม
ผ้าคลัตช์ก็ก็ก็จะมีแบ่งอีกออกแบ่งแบ่งแบ่งเป็นอีกออกว่าเป็นผ้าคลัตช์ในในในแบบไหน
แบ่งอีก อ่าฮะ
เออผ้าคลัตช์เนี่ยจะสามารถแบ่งได้เป็นสาม type
สามไทย
นะครับ type แรกคือเป็น dampen
น้ำเพชร
disc ก็คือเป็นเป็นเป็นระหว่างตรงกลางตรงเนี้ยมันจะมีเป็นสปริง
อ่าฮะ
นะครับส่วนตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็น solid disc
อ่าฮะ
นะครับส่วน
คุณสมบัติมันต่างกันยังไงอ่ะ
คือไอตัวที่เป็นที่เป็นสปริงเนี่ยมันจะรุ่นที่เป็นสปริงมันจะให้ความนุ่มนวลมากกว่า
อ๋อ
นะครับในลักษณะการกดคลัตช์เนี่ย
คุณว่ารถใช้งาน
ใช่ครับรถซิ่ง street
อ่า
racing ทั่วทั่วไป
ส่วนตัวนี้เป็นรถแข่งอย่างเดียว
เอ่อตัวนี้ถ้าจะให้ขับเหมาะจริงๆก็ต้องเป็นรถแข่ง
รถสนามเลย
รถสนามเลยนะครับ
อ่าฮะ
อีกตัวส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น hub center disc เป็น hub เป็น
ครับเซนเตอร์
hub center นะครับซึ่ง
อ่าฮะ
รูตรงกลางตรงนี้สามารถจะถอด แยกออกจากชิ้นผ้าผ้าคลัตช์ได้
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยน service ได้
ได้ครับคือตรงนี้มันจะเป็นฟันเฟืองแล้วก็ตัวผ้าเองก็จะเป็นฟันเฟืองที่สามารถจะประกบกัน
อ่าฮะ
ได้ครับ
แล้วส่วนมีแล้วมีส่วนอะไรต่อเพิ่มเติมอีกฮะ
หลังจากอันนี้เป็น twin plate นะครับพอพอ
อ่าฮะ
ชั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็น pressure plate
ไม่ใช่เพจอีก
ซึ่งจะกั้นอยู่ระหว่างผ้าสองแผ่น
อ่าฮะ
นะครับ กั้นอยู่ระหว่างผ้าสองแผ่น
อืม
อันนี้ก็มีส่วนที่มีเสียงดังเหมือนกันไหม
เอ่อส่วนที่ดังก็คือเป็น pressure plate เลยครับก็อันนี้เป็นเป็น center plate ครับซึ่งกั้นระหว่างผ้าคลัตช์ทั้งสองแผ่น
นี่คือเป็นพัดแผ่นต่อแผ่นที่สองแล้วอุปกรณ์นี่คืออะไรฮะอุปกรณ์
ชุดนี้ชุดนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น alteration kit
อ่าฮะ
นะครับซึ่งเป็นชุดขาเตะ
อ่าฮะ
ชุดขาเตะที่ใช้ร่วมกับ
คัทโอเอส
คลาส โอ เอส หวีโอ
อ่าฮะ
เอส บางรุ่นเนี่ยเอ่ออย่างอย่างที่เห็นตัวนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดูว่าตัวนี้มันเป็นขาเตะของเครื่อง อี เจ สองสิบ ของ Subaru